Yo what's up วันดีเป็นรุ่นเมกานะ วันนี้ สองสิ่งที่อย่าโดนเลยทีเดียวเชียว นี่ขี้นกฮะ ห้ามโดนสีรถนะ บอกเลย ถ้าโดนนี่เจ็บช้ำ ผมโดนมาแล้วฮะรอยนี้ เดี๋ยวมาพูดถึงไงเอ้าสองสิ่งที่ห้าม อย่าโดนไอ้สีรถนะ งั้นราคามันจะตก อย่างแรกก็ขี้นกฮะ ที่เห็นเมื่อกี้แหละ พอดีจะเอารถไปเช็ครถหน่อยฮะยังไงวะเอารถไปเช็ครถ อย่างที่สองก็คือ ขี้งัวฮะอย่าไปโดนเลยทีเดียวเชียว แถวบ้านคนอื่นเรียกวัวบ้านผมเรียกงัวนะโขไทยคนโขไทยไง เอารถไปเช็คหน่อยว่า อาการมันเป็นยังไงนะคือ รอบเดินเบามันไม่ปกตินะ มันไม่ปกตินั่นเองแล้วก็ ประมาณ เหมือนแบบ แรงต้นมันหายไปอะหายไปค่อนข้างมากนะจากที่รู้สึกได้ แต่ไปครั้งนี้คือจะไม่เอาเข้าศูนย์นะ <coughs> นี่อย่าโดนเลยทีเดียวเชียวเคยคือรถยนต์ที่บ้านผมโดนไปไง ประเด็นคือถ้าโดนแล้วไม่ล้างเลยคือถ้าทิ้งไว้นานหลายๆหลายๆอาทิตย์คือมันจะกัดพวกพลาสติก ทุยพวกพลาสติกแตกหมดเลยนะ ไม่รู้ว่ามันมีสารพวกสารอะไรทำให้กัดกร่อนเหมือนขี้นกหรือเปล่านะที่แบบมันกัดสีไปนะ รถผมโดนไปละไอ้โดนไม่ใช่โดนขี้งัวนะคือโดน อันเนี้ย ขี้นกอ่ะ ก็ว่าจะ ซื้อรถใหม่อยู่อ่ะไม่ชอบอ่ะพอดีเงินมันเหลือครับ ขี้โม้อ่ะ ช่วงนี้ก็จะพยายามหัดขี้โม้อยู่อ่ะเขาเรียกเป็นการ entertain คนดูไปด้วย ไม่รู้ว่าคนดูจะชอบหรือเปล่านะ แต่ผมชอบ เนี่ยอย่าโดนเลยทีเดียวเชียวแต่ส่วนใหญ่คนขี่บิ๊กไบค์เขาก็จะอยู่ในเมืองกันนะมีผมมาอยู่บ้านนอกอยู่คนเดียว ไอ้เหี้ยจะโดนงัวไล่อีกวะเนี่ย
อุ้ย อุ้ยใครมองกูนะอุ้ยเฮ้ยมึงอะไอคนดูอะ กด sub ด้วยกด sub ด้วยเออมึงอะแหละ กดด้วยมึงอะกูชี้มึงอยู่
เนี่ยฮะอยู่ค่อนข้างบ้านนอกนะคือสาเหตุหลักๆที่ไม่ค่อยจะลงคลิปก็คือ เน็ตค่อนข้างกากนะ ไม่ค่อนข้างกากอะกากเลยเอ้ยล็อกโอ้ยฟุบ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 เป็นไงล็อกหลบขี้งอนล้มแพะกันมานี่สวยเลยทีเดียว <coughs> ลุ้นกันว่าเราจะโดนฝนกันหรือเปล่านะพี่น้อง ให้ชิวปึ๊บบาบ เนี่ยล็อกหลบป๊าบป๊าบป๊าบแหม ก็เลยมันก็เข้าโค้ง ฟอบฟอบเป็นไงล็อกหลบแบบดิจิตอล ดิจิตอล <laughs> ดิจิตอล ใครเคยดูนักเตะเชาหลินยี่ก็จะรู้ว่าดิจิตอล ล็อกหลบแบบดิจิตอล กลับบ้านมาหลายวันจัดฮะ ไม่รู้คืออยากออกไปขี่รถเล่นบ้างนะบางทีอะ แต่ประเด็นคือไม่มีเพื่อนจะไปนะ นี่ล่าสุดเพิ่งซื้อตัวนี้มาเลย90 กว่าบาท <coughs> ตัวล็อกคันเร่งนะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูคลิปหน้าแล้วกัน เผื่อไม่มีคลิปลงก็เอาเนี้ยลง90 บาทก็ล็อกคันเร่งคือแบบ ก็ล็อกความเร็วได้เหมือนกันนะ ไม่ต้องแบบไปซื้อพวกเอสพันอะ <coughs> เสียงไปแล้วเนี่ย ดูดิขี้งัว <laughs> อย่างเยอะเลย ผมว่าไม่โดนฝนนะรถผมแรงอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะวันนี้ก็คงไม่ได้เพราะว่าฝนน่าจะตกนะถ้าไปถึงนู่นอ่ะ ผมสืบสาวเล่าเรื่องมาแล้วคือในเมืองฝนตกอยู่ตอนนี้ ก็คงยังไม่ได้เอาไปให้ช่างดูอาการอะไรนะ แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ด้วยเนาะจะได้รู้ว่าแบบ แตกต่างกับน้ำมันเครื่องศูนย์ขนาดไหนอะ รถพี่มันแรงจนน้ำมันเครื่องศูนย์เอาไม่อยู่ครับน้องๆคิดเอา เหี้ยขี้โม้ชิบหาย ก็ในเขตชุมชนนะห้ามขี่เลยห้ามขี่เกินแบบความเร็วที่เขากำหนดนะ เหี้ย แหมมีแต่คนมองขับบิ๊กไบค์แหละ ไม่ได้มองแบบชื่นชมนะ เขามองแบบด่า ไอ้เวน โอ้ไม่ได้ขี่แบบหลายวันจัดรู้สึกว่าแบบ ปวดมือง่ายเลยนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจุกรู see you again yesterday เจอเพลิน ไอ้เหี้ยรถลักพาตัวเด็กเปล่าวะ ไอ้เหี้ยข่าวดังๆอยู่ช่วงนี้ เบียนอะไรนะ53ใช่เปล่าวะไม่รู้อะ